นะคะ หรือกลุ่มถัดมา Generation X เนี่ยจะตรงกับหลาย ๆ คนในห้องและก็ตรงกับตัวเองด้วยนะคะคือใน population ทั่วโลกก็มีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งเราค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเอง มีวิธีคิดวิธีการอยากจะทำอะไรเป็นแนวทางของตัวเองนะคะ แล้วก็ ทำงานหนักแต่ว่าต้องการ work life balance บางทีทำงานหนักแล้วก็ต้องการหาร่องว่าแบบฉันจะ balance ชีวิตครอบครัวยังไง คือคือทั้งทำงานอ่ะมันเป็นยุคที่สามีภรรยาทุกคนต้องทำงานหาเงินนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูแลครอบครัวด้วย คือ เขาเรียกว่าอะไรถ้าสมัยก่อนมือถือดาบอีกมือนึงก็ไกวเปลด้วยนะคะ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็จริง ๆ แล้วคือเอ่อเวลาทำงานปุ๊บความคิดคือว่าทำงานให้เสร็จให้เร็วที่สุดใช้เวลาให้ make use เอ่อเวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดเพื่อทำสิ่งต่อไปนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเขามี study ใน study ก็บอกมาว่าจริง ๆ แล้วอะค่ะใน gen เนี้ยเอ่อเป็น gen ที่ต่อเนื่องจากเอ่อ generation baby boomer ซึ่งจะเป็น generation ที่ loyalty กับองค์กร gen เนี้ยจะเริ่มไม่ได้ attachment กับองค์กรใหญ่นะคะ มากเท่าไหร่นะคะ อ่าเมื่อกี้บอก work life balance แล้วคุณตูนก็ได้พูดเกริ่นประเด็นไปแล้วนะคะคือคือกลุ่มนี้บอกแล้วว่าเป็นเป็น work life balance ความสนใจคือการดูแล การที่ชีวิตในตอนนี้คือต้อง balance ชีวิต การท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะมาก แล้วก็การดูแลตัวเองจากข้างในเรื่องของสุขภาพนะคะ เที่ยวปุ๊บหรือการท่องเที่ยวเชิงที่มีสุขภาพไปด้วยเป็นแพ็กเกจจะเริ่มเห็นมากขึ้น นอกเหนือจากนั้นนะคะ การที่ไปท่องเที่ยวแบบที่ธรรมชาติ ผสมกับ art เริ่มมี interest เข้ามานะคะผสมกับเเรื่องของ เอ่อเพราะว่าเจ้าของอันนี้คือยกตัวอย่างมาจากที่เราก็ไปดูบน Instagram แล้วดูเอออันนี้น่าสนใจ เจ้าของเขาเรียกหุบเขาคนโฉดอาจจะหลายเคยเคยคุ้นในที่นี้นะคะ เป็นธุรกิจอยู่ที่ที่ทางภาคเหนือเชียงใหม่นะคะเออเป็นทำปลูกผักผลไม้ดอกไม้ของตัวเอง แล้วก็เปิดเป็นร้านอาหารนะคะสิ่งที่เป็น service ที่ออกมาคือว่าสิ่งที่เห็นก็คือว่ามี nature มีธรรมชาติอาหารมาจากธรรมชาติเลย แล้วก็เอา art เข้ามาผสม แล้วคนที่ต้องการเสพอะไรที่เป็น take a break อยู่แล้วนะคะเห็นตอนนี้เลยว่าคือ เป็นสิ่งที่ฮิต แล้ววิธีการใช้ของเขาเขาก็ใช้ channel ในการทำ Instagram คนที่เสพอะไรแบบนี้อยู่แล้วอ่ะเป็นตัว drive business และคนที่ไปเองก็กลับด้านคนที่เสพเหมือนกันทุกคนเอากลับมาแชร์ แล้วมันเกิดการสร้างอยู่แบบว่าเฮ้ยน่าสนใจและเป็นสิ่งที่พูดถึง อย่างเช่นในสังคมเพื่อนต่เพื่อนต่อเพื่อนตอนนี้ค่ะ เป็นอะไรที่ฮิตมากแล้วคนก็พูดต่อนะคะ อันถัดมาคือเมื่อนอกจากสุขภาพปุ๊บสิ่งที่เราจะเห็นเยอะมากในตอนนี้ที่ที่ที่มาในที่ว่าสองสองสามปีหลังเนี้ยคือมาราธอนนะคะ การการดูแลตัวเอง แต่ดูแลตัวเองเชิงมันไปโยงกับโซเชียลการดูแลตัวเองเชิงที่ทำให้มันสนุกขึ้น ถ้าเป็นแต่ก่อน สิบ ปีที่แล้ว ในห้องนี้คงไม่มีใครวิ่งมาราธอนตัวเองก็คงจะไม่อยากวิ่งมาราธอนแต่ปัจจุบันนี้มันกลับมาเป็นเทรนด์น่ะเป็นการดูแลตัวเองแบบที่มันสนุกมันแชร์บนโซเชียลได้มันแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ แล้วมันก็เริ่มไปสู่ ธุรกิจอื่นๆด้วยเสื้อผ้าเกาะเครื่องเครื่องออกกำลังกายต่างๆมันไม่ใช่เป็นการขายเสื้อผ้าออกกำลังกายต่อไปมันกลายเป็น trendy fashion item ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วมันก็มีธุรกิจที่พอเราท่องเที่ยวเรามีสุขภาพปุ๊บมีการวิ่งมีธุรกิจใหม่เกิดขึ้นอีกคือธุรกิจที่คือชื่อ Go Running ไม่ได้เป็นของเอ่อมีหลายที่ทั่วโลกนะคะ service ของเขาคือ running tour เช่นถ้าเราจะเดินทางไปฮ่องกงนะคะและเราชอบแนวนี้อยู่แล้วไป book บนออนไลน์แล้วเราเลือกว่าเราอยากจะไปวิ่งช่วงเวลาไหนเขาจะมีไกด์นัก run ของเรามารับเราที่โรงแรมและพาเราไปวิ่งใน routing ในประเทศต่างๆของเมืองไทยก็มีหมายความว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมาเมืองไทยเขาก็จะเลือกวิ่งในเส้นทางเหมือนกับเมืองโบราณของไทยเส้นทางเก่าถนนเก่าของไทยก็จะมีไกด์พาท่องเที่ยวซึ่งมันมาจาก interest ที่ต่อเนื่องจากเรื่องสุขภาพและเทรนด์ของสุขภาพมันไม่ใช่แค่สุขภาพแต่มันเป็นเทรนด์มันเป็นการท่องเที่ยวมันเป็นการ take a break มันเป็นการให้ work life balance นะคะ ถัดมา generation นี้ generation Y นะคะอายุตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่ ปี ถ้าเกิดเทียบเป็นถ้าเกิดเป็นคนออฟฟิศคงจะบอกว่าเป็น first jobber ในช่วงที่เริ่มต้นของการทำงานสักระยะหนึ่ง gen นี้เป็น gen ที่เริ่ม connect กับทุกอย่างต้อง connect กับเพื่อนต้อง connect กับออนไลน์ตลอดเวลานะคะ multitask จะไม่ จะไวมากจะไม่ concentrate เรื่องใดเรื่องหนึ่งสามารถทำ สาม สี่ ห้า อย่างไปในเวลาเดียวกันมีความมั่นใจสูงนะคะแล้วก็มีแนวคิดของตัวเองอยากทำอะไรที่มันแตกต่างเห็นมุมอะไรที่มันแตกต่างความสำเร็จอาจจะไม่อยู่แค่ในองค์กรใหญ่เพียงอย่างเดียวอาจจะมีหลายๆท่านในห้องนี้นะคะก็เห็น opportunity อยู่ตัวอย่างเช่น อันนี้อาจจะคุ้นเคยโอ้กับโอ้กับจูนะคะที่ทำธุรกิจฟาร์มผัก จบมาจาก มีทั้งวิศวะมีทั้งเกษตรนะคะแล้วเจ้าของก็รู้สึกว่า ไม่ได้อยากกลับเข้าสู่องค์กรอยากความรู้มาใช้เปิดเลยฟาร์มผักและร้านสเต็กจนวันนี้เนี่ยนะคะเขาเห็น opportunity ในตลาดเห็นว่าจริงๆแล้วอะเทรนด์ของสุขภาพมาเห็นเทรนด์ออร์แกนิกมามีความรู้มีพื้นที่ลองสร้างมันขึ้นมาและใช้โซเชียลเป็นช่องทางที่กระจายการขายและพูดถึงปากต่อปากนะคะปัจจุบันนี้ก็ได้มาเปิดสาขาในกรุงเทพที่สยามสแควร์ด้วยนะคะ หรือ gen ที่ใหม่สุดที่ทุกอันนี้ gen ที่น้องเล็กที่สุดในตอนนี้ที่ยังมี record เป็น gen อยู่นะจริงๆก็มีเด็กกว่านี้นะคะจริงๆแล้วคือ ใน global เองเราเรียกว่า สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ แต่ว่าเวลาที่เป็น global study เองบางทีมันเด็กลงมากว่านี้อีกคือ generation ในปัจจุบันซึ่ง เขาโตมากับโลกโซเชียลแบบที่มันเป็นอวัยวะที่สามสิบสามเลยไม่ได้ต้องมาเรียนรู้แบบเราแต่โตมาพร้อมกับเปิดได้เลยใช้ได้เลยเข้าใจได้เลยแล้วก็ behavior เป็น omni เป็นทุก channel หมดแล้วเลยนะคะเทรนด์กลุ่มนี้คือ fast learner มากเห็นปุ๊บเรียนรู้เร็ว นะคะ ชีวิตอยู่บนออนไลน์นะคะ Opportunity ในชีวิตไม่ได้เป็นแค่ความสำเร็จบนหน้าที่การงานที่ต้องไต่เต้าอีกต่อไปนะคะ การได้มาของการการสร้าง career path ต้องมาพร้อมกับ เอ่อเรียกว่ารายได้มาเร็ว มีความตั้งใจที่จะ retire เร็วด้วยซ้ำนะคะ ในขณะเดียวกันคือเป็น generation ที่เปิดรับไม่แบ่งแยกเรียกว่าถ้าบอกว่าแบ่งแยก races ผิวขาวผิวดำและอ้วนผอม เป็น generation ที่เปิดกับเอ่อ culture ต่างๆ ทั่วโลกมากขึ้นนะคะ ยกอันนี้คือ generation ที่เกิดมาพร้อมกับเรื่องเทคโนโลยี การใช้เรื่องของเกม advertising หรือว่าพวก วี อาร์ มีเยอะมาก อันนี้ตัวอย่างแบบว่าเสื้อผ้าค่ะ แทนที่เขาจะมาทำเป็นแคตตาล็อกโปรโมทขายไม่อีกต่อไป เขาเอาเสื้อผ้าไปอยู่ใน gaming นะคะ ใน วี อาร์ เกม แล้วขายเสื้อผ้าผ่านทาง gaming คือก็จะเห็นตัวละครทุกคนเนี่ยใส่เสื้อผ้าของแบรนด์นั้น แล้วโปรโมทกับโปรโมทผ่าน gaming และตัว วี อาร์ เอ่อ วี อาร์ เกมแทนนะคะ หรือจะบอกว่าการมองเรื่องของ diversity การมองเรื่องของความแตกต่างเริ่มหายไปนะคะ unisex เริ่มเข้ามีบทบาทมากขึ้น การจะใช้จะขายเสื้อผ้าของใช้เองเดี๋ยวนี้ค่ะหรือหรือเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ culture เกี่ยวกับ big bike เองค่ะมันไม่แยกหญิงชายแล้วสำหรับ generation นี้เสื้อผ้าแต่งหญิงแต่งชายไม่เป็นไร หมายถึงหมายถึงว่าผู้หญิงก็แต่งตัวเป็นผู้ชายได้มากขึ้น เป็นการการเป็นกลายเป็นลุคของ masculine ด้วยแบรนด์ต่างๆใน global ก็เริ่มทำอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องแยกนะคะ การยอมรับเรื่องของอ้วนผอมไม่ใช่ความความสวยไม่ได้มีรูปแบบเดียวนะคะ ความอ้วนความผอมและหรือจริงๆแล้ว global trend ที่เห็นเนี่ยล่ามันไปไกลกว่านี้ด้วยซ้ำคือในโลกนี้ไม่มีคำว่าพิการ แต่มันอยู่ที่ attitude เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีคำว่าไม่สมประกอบ เพราะว่าวันนี้ใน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 ตลาดโลกเองคนที่ไม่ครบ สามสิบสอง เป็นนางแบบได้ เพราะว่า attitude counts นะคะ เพราะฉะนั้นมันเปิดรับโลกกว้างมากขึ้น คนคนที่สวยแบบ perfect จะไม่ใช่ไม่ใช่คำนิยามของเด็กรุ่นนี้อีกต่อไปนะคะ หรือมองในมุมที่สอง มองจาก social และ media behavior ทีนี้ไม่มีอายุมาแบ่งเลย มีแค่พฤติกรรมเราเหมือนกันหรือเปล่านะคะ behavior เราเหมือนกันหรือเปล่านะคะ อันนี้เรียกตัวอย่างคือ generation C generation ที่ connect ตลอดเวลานะคะ generation ที่อยู่บนโลกของ current แปลว่าไม่มีคำว่าไม่ทันไม่ได้ คือคือถ้าต้องทันปุ๊บต้องได้เป็นโลกของ real time นะคะ ถ้าคิดจะกดต้องมาเลย ถ้าคิดจะสั่งต้องได้เลยนะคะ ที่ดึงข้อมูลต้องเห็นเลย เราเราเราสามารถเซิร์ฟตรงนั้นได้หรือเปล่านะคะ convenient ความสะดวกสบาย เทคโนโลยีเข้ามาเซิร์ฟความสะดวกสบายมากขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวปัจจุบัน Line Line Man Line Delivery Uber Grab Taxi เข้ามาเซิร์ฟเรื่อง convenience โดยใช้เทคโนโลยีหมดเลยนะคะ community นะคะ community ไม่ได้อยู่แค่สังคมไม่ได้อยู่แค่ข้างนอกนะคะ แน่นอนมีพันทิปและ ไลน์ ก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งเป็น community ก้อนใหญ่มากในปัจจุบันนะคะ จะเห็นว่าสำหรับ generation Z แบบนี้เนี่ยค่ะ ไม่ใช่เป็นอายุ และบางที สิบห้า หรือ สี่สิบ อยู่ตรงนี้ได้หมด เพราะว่าเรามี interest และ behavior แบบเดียวกันนะคะ แบบที่เราเมื่อกี้ที่เกริ่นให้ฟังว่า connection คือเรื่องของเทคโนโลยีเป็นเรื่องปกติไอ้ connection เป็นเรื่องที่เขาใช้เทคโนโลยีเป็นเรื่องปกติ เสพตื่นจนถึงนอนมือถืออยู่ข้างตัวตลอดเวลา เราไม่สามารถวางมือถือได้และอยู่ไม่ได้เพราะมันเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ซึ่งตัดออกแล้วไม่สามารถมีชีวิตในวันนั้นได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ หรือ current เองก็คือที่แบบ real time จริงๆ ถ้าต้องได้อะไรเราได้ในทันทีนะคะ convenient คือทันทีที่ที่เรามีมีมี service ที่เรามี need ปุ๊บเนี่ยเราสามารถได้รับได้อย่างใจโดยการที่เทคโนโลยีเข้ามาเซิร์ฟต่างๆ Uber เอยตัวเองก็ใช้เป็นประจำเลยตอนนี้นะคะ หรืออย่าง community ที่เล่าถึงนะคะ ทีนี้มันไม่มีไกด์นิดนึงว่าถ้าเราอยากจะ connect กับ generation Z เนี่ยมันมีมันมี ห้า tips ง่ายๆ อันแรกคือ be where they are on mobile phone ถ้า behavior เขาอยู่ตรงไหนอะความสนใจเขาอยู่ตรงไหน เราเอาตัวเราแบรนด์เราอะไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะคะ อันที่สองคือ create a personalized experience อะสำหรับโลกปัจจุบันที่ interest อะมันแบ่งแยกได้ง่ายเยอะแยะและมากยิ่งขึ้นเลยบนออนไลน์ เราทั้งเราทั้งเป็นคนชอบช้อปปิ้งเสื้อผ้าบนออนไลน์ แต่เราก็สนใจสุขภาพ interest มันแยกขนาดนั้นเนี่ยทำยังไงที่เราจะ personalize ประสบการณ์ให้เขามากขึ้น ในช่องทางที่เขามีความสนใจแล้วเรารู้ว่าเขาเป็น target เรา เราเข้าไป tailor made service ให้เราตรงนั้นไหม แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้บนการทำ communication นะคะทำงานชิ้นเดียวอ่ะต้องแตกเป็น ยี่สิบ ชิ้นไปพูดในที่ที่ถ้าเขาอยู่ในช่องทางที่เกี่ยวกับเรื่องของของสุขภาพ ประโยคเปิดที่คุยกับเขาจะไม่เหมือนกันในงานชิ้นเดียวกันเราต้องทำงานแบบหลากหลายมากขึ้น เพื่อรู้ว่าพอเราพูดกับเขาตรงนั้นปุ๊บมันอยู่ใน conversation และในเส้นที่เขาสนใจนะคะหรืออันที่ สาม คือ foster social oxygen นี่หมายถึงว่าเรามีพื้นที่ให้เขาแชร์ได้ เรามีพื้นที่ให้เขาแสดงความคิดเห็น บางทีเขามีพื้นที่ให้เขาคอมเมนต์กลับมาหาเรา และบางทีเรามีพื้นที่ที่หลาย ๆ แบรนด์เปิดโอกาสให้ Product ตัวต่อไปคิดว่าอยากได้อะไรส่งกลับมาและเราจะเอามาผลิตอย่างเงี้ยค่ะเรามีพื้นที่ให้ consumer เข้ามามีส่วนร่วมพูดคุยและคอมเมนต์เราได้นะคะเรื่องที่ สี่ คือเราอย่างที่คุณตูนพูดถึงเรื่องนี้เรา encourage collaboration and sharing บางทีตอนนี้การทำธุรกิจใน generation เอ่อใน generation นี้บางทีมันเป็นการที่ไม่สามารถโตได้เป็นคนเดียวอีกต่อไป ไม่จำเป็นต้องมีคนเดียวแล้วก็สร้างธุรกิจหรือสร้าง communication บางทีเรา partner คนอื่น แล้วโตไปด้วยกัน หรือบางทีเราทำ communication เราเก่งอย่างหนึ่งเราสามารถไปจูงมือคนหนึ่งแล้วประกบร่างกันแล้วทำงานไปด้วยกันก็ได้ หรือส่วนที่ ห้า คือ be more creative เพราะว่าปัจจุบันนี้ อะไรออกมาข้ามคืน ถ้าเขาใช้แล้วเสร็จใช้ไม่ได้แล้วนะคะ มันข้ามคืนเมื่อก่อนเนี่ยเดือนนึงอ่ะค่อยอ่าไม่เป็นไรเดือนนึงยังมีคนตามมีคนอะไรปัจจุบันนี้ถ้างานออกมาข้ามคืนอีกวันนึงคุณก็ถือว่าก๊อปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลองต้องมี creativity ตลอดเวลานะคะ อันนี้ตัวอย่างเช่นเราไปอยู่บน mobile เราไปอยู่บนวิถีชีวิตเด็กๆวัยรุ่นคือยังไง อันนี้ตัวอย่างจากเคสจากออสเตรเลียนะคะ คือเด็กฝรั่งเนี่ย Snapchat นี่เป็นเด็กเด็กวัยรุ่นเนี่ย Snapchat นี่เป็น behavior เลยนะคะ อันนี้ก็คืออย่าง McDonald เขาจะรับสมัครงานต้องการหาเอ่อ first jobber วัยเด็กเลยนะคะ เขาก็ไป co ไม่ได้ทำคนเดียว เขาไป co กับ Snapchat แล้วทำ Snapplication ขึ้นมา เพราะรู้ว่า behavior และ target ที่เขาต้องการเนี่ยอยู่บนช่องทาง Snapchat สิ่งที่เขาทำขึ้นมาก็คือ Snapplication เพื่อรับสมัครงานนะคะที่ที่ที่ออสเตรเลียก็เรียก McDonald จะเรียกแสลงว่า Macca นะคะก็คือให้คุณสามารถจอยเป็นเป็นทีมงานร่วมกับเราได้กับ McDonald ที่ Snapplication เพียงคุณกดสมัครเข้าไปนะคะ แล้วก็มันจะมีมันจะมีเอ่อ virtual ชุดพนักงานให้มีหมวกมีอะไรปุ๊บคุณแนะนำตัวเอง แล้วคุณส่งเข้ามาปุ๊บ เราจะส่งแอปพลิเคชันกลับไป มันเป็น recruitment tool อย่างหนึ่งที่เข้าไปถึงเด็กวัยรุ่นและเด็ก target ที่เขามองหานะคะหรืออันนี้เอาตัวอย่างของ Audi อันนี้อาจจะเป็น extreme case นิดนึงนะคะ Audi พยายามจะบอกว่าฉันอยากจะให้เอ่อ test drive experience ที่มันแตกต่างกับคนอื่น ไม่ทำเองหรอกเพราะ test drive มันก็ test drive อะจะจะถนนขรุขระจะแรลลี่อะไรมันก็คือ test drive แต่สิ่งที่ Audi ไปทำก็คือไป co กับ Airbnb แล้วก็ทำ test drive ขึ้นมาให้มันเป็นเรื่องราวเป็นคอนเทนต์ที่คนจะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องจองเพื่อไป test drive นะคะ ก็ไป co กับ Airbnb นะคะ Airbnb มีบ้านให้เช่าอยู่กลางทะเลทราย ถ้าจะ test drive Audi ทั้งที test ธรรมดาไม่ได้ คุณต้องไปอยู่กลางทะเลทราย และต้องจองคืนนึงตกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะเป็น test แล้วก็มีโปรโมทเลยว่าบ้านหลังนี้แค่จองมาอยู่ แล้วก็คุณจะ test drive กลางทะเลทราย เมื่อวานลองไปกดไม่รู้จริงไม่จริงนะคะ บอกว่า booking เต็มนะคะ point คือสิ่งที่เขาได้คือพอคนเข้าไปทำเข้าไปจองจำนวนอาจจะไม่เยอะ แต่พอออกมาแล้วปุ๊บมันกลายเป็นคอนเทนต์ที่ไป generate ต่อ และไปโปรโมตต่อให้กับ test drive ของ Audi นะคะมีตัวอย่าง มีตัวอย่างของวิดีโออันนี้มาให้ด้วยนะคะ กดได้เลย
Kids, don't play with the scorpion.
Honey, we're out of.
Coffee? Got it.
George. John.
Forget something? George.
เขาไป co จริงๆกับ Airbnb แล้วบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่วิถีชีวิตอย่างนี้เขาไม่ได้ขาย test drive เป็นหลักนะคะขายประสบการณ์ขาย experience ถ้าคุณเป็นคนวิถีชีวิตอย่างนี้ book Airbnb มาอยู่บ้านหลังนี้แล้ว test drive ไปกับเราสิ่งที่ได้คืออะไรคนเหล่าคนสิ่งที่เขา value คนเหล่านี้ value คือ experience ที่มันต่างอะแล้วสุดท้ายเวลาคนไป test ปุ๊บสิ่งที่เอามาแชร์คือไอ้ experience นั้นมันกลายเป็น content แล้วไปสร้างแบรนด์ต่อมันไม่ใช่แค่ test drive แต่มันไปไกลมากกว่านั้นนะคะหรือเราจะมองอีกอย่างหนึ่งคือทางที่สามถ้าเรามอง consumer เปลี่ยนเลนอีกเราดูที่ passion กับ interest นะคะเมื่อกี้ที่แอบเกริ่นไปว่าตอนนี้เทรนด์เรื่องของ Big Bike มีเยอะมากและ Big Bike ไม่ใช่โลกของผู้ชายเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปนะคะ Big Bike ไม่ได้หยุดอยู่แค่ age ด้วยมีหลายอายุมีทั้งหญิงและชายนะคะเป็น community หนึ่งเลยถ้าเราจะคุยกับคนที่เรารู้เลย target เราคือวันนี้เราขายน้ำมันเครื่องบางทีเราไม่ได้ขายแค่ผู้ชายอีกต่อไปแล้วน้ำมันสำหรับรถเนี้ยคนที่ไปเฉพาะเลยไปกลุ่ม Big Bike Community วิธีการพูดวิธีการจะทำช่องทางการสื่อสารของเขาเปลี่ยนทันทีเลยค่ะมองจากอีกมุมนึงเลยว่ามองเป็นแกนว่าเราคุยกับคนที่ Big Bike Channel ไหนอะเขาอยู่ที่ไหนอะเราจะเข้าไปหาเขาได้อย่างไรวิธีการพูดคุยกับเขายังไงจะได้รู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกับเขานะคะหรือ Posh Packer เริ่มมีคนกลุ่มใหม่อันนึง Posh Packer นี่คือแต่ก่อนเราจะโตมากับ Backpacker นะคะแต่เด็กคน generation ใหม่เนี่ย Posh Packer คือชอบ Backpack แต่ไม่ได้ทิ้งความสะดวกสบายนะแล้วก็ไม่ได้ทิ้งรูปแบบการที่ enjoy design นะไม่ได้ทิ้งรูปแบบการ enjoy experience และเอา experience เหล่านั้นมาโพสต์บนออนไลน์ได้เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็น backpacker จริงๆไม่ได้อยากจะลุยขนาดนั้นแต่ว่าอยากเที่ยวสนุกสนุกอยาก backpack เบาๆแต่ว่าฉันอยากได้ experience ที่ไม่เหมือนใครนะคะมันก็จะมี target กลุ่มนี้เกิดมามากขึ้นนะคะโรงแรมวันนี้เข้าใจว่ามีท่านที่เป็นโรงแรมก็มาพูดถึงรูปแบบของโรงแรมรูปแบบของ boutique hotel ที่เกิดขึ้นมามากมายเนี่ย attract กับ target กลุ่มนี้นะคะ วันนี้จริงๆ ไม่ได้มีเป็นรูปแบบเฉพาะที่บอกว่าเราต้องทำ communication หรือมอง consumer เป็นมุมไหนนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านลองเปิดใจเปิดกว้าง และพลิกรูปแบบกับการมองว่าลูกค้าเราไม่ได้มีรูปแบบเดียว อย่ามองที่อายุ อย่ามองที่ age อย่ามองเพียงแค่เป็นผู้หญิง แต่มันสามารถมองได้ตั้งแต่ แล้วเราพลิกมุมที่ความสนใจเขาคืออะไร เรา mix passion คืออะไร แล้วเราพลิกว่า behavior คืออะไรเนี่ย เราสามารถพูดได้หลากหลายนะคะ แล้วลองดูว่าเทรนด์อะไรที่เราดึงมาใช้
โอ้แตกเหมือนกัน
แล้วเห็น behavior นั้นมีอยู่
อะไรนะฮะ
แตกเสียดาย
ปุ๊บเพื่อจะเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจของเราได้บ้าง
<laughs> สวยดี
ที่สำคัญพอเวลาเรามองแบบนี้ค่ะ mix ของ marketing mix อ่ะมันไม่เหมือนเดิม เมื่อก่อนเวลาทำแผนที่จะทำสื่อสารไปหาหา consumer เนี่ยมันเป็นแผนเดียว มันเป็นทางเดียว เดี๋ยวนี้มันไม่สามารถนะคะพอพูดเป็น interest ปุ๊บเนี่ยมันหลากหลาย target มาก เราต้อง innovative แล้วเราเราต้องสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยตอนที่โรงงานเองค่ะสิ่งที่ทุกท่านดูว่าเราอาจจะต้องพูดแบบที่ personalized message กับเขามากขึ้นนะคะไม่ได้พูดประโยคเดียวหวานได้ทุกคน พอจะคุยกับเขาแต่ไปอยู่ในคนละช่องทาง เราพูดยังไงให้ไม่เหมือนกัน ไม่ได้ยัดเยียดพูดในภาษาของเขานะคะพูดทางเดียวไม่ได้แล้วนะคะทำ top down เเราอยากจะบอกไปว่าเราขายอันนี้ทางเดียวไม่ได้ มันต้องเป็น top down แล้ว bottom up คือพูดออกไปปุ๊บ เราฟังเสียงเขาและ consumer เป็นคนพูดแทนเราด้วย เราต้องทำสองข้างนะคะ Agile Communication คือมัน flexible มาก ปัจจุบันนี้มันวิธีการทำ communication ไม่มีรูปแบบตายตัวทีวีไม่ใช่คำตอบเดียว วิทยุไม่ใช่คำตอบเดียว แต่เทคโนโลยีเองก็มีรูปแบบรูปแบบหลากหลายในการทำนะคะ keep changing keep optimizing บอกเลยว่าขายของขายทำงานบนใช้เทคโนโลยีปุ๊บเนี่ย
Flexible แปลว่าอะไรอะไรนะครับ Flexible แปลว่าอะไรยืดหยุ่นครับ โอ้โห
ต้อง alert ตื่นตัวตลอดเวลาเพราะทันทีที่โพสต์
ใช้คำนี้เลยเหรอ
work ไม่ work ขึ้นอีกวันพร้อมเปลี่ยนอีกวันหามุมใหม่อีกวันไม่ใช่แล้วปุ๊บทำอะไรได้บ้าง มันต้อง keep alert ตัวเองตลอดเวลานะคะ แล้ว keep experiment นะคะ สิ่งหนึ่งที่ที่เป็นคำพูดที่มี strategic น้อง strategic office เขาพูดแล้วรู้สึกว่าชอบคำนี้คือ ปัจจุบันนี้มันเป็นโลกที่มันเป็นภาษาโฆษณานี่มันเป็นโลกที่เรา live life on beta live life on beta คืออะไรคือเวลาที่เวลาที่เมื่อก่อนทำหนังอะค่ะ ก่อนหนังจะออกอะมันจะเป็น beta tape นะคะหมายความว่ามันไม่ finish จริงนะคะต้องไป finish จริงอีกทีนึงเราพร้อมใช้งาน แต่ปัจจุบันนี้โลกมันไม่ต้องการการ finish จริง แค่ beta ปุ๊บขึ้นมายังไม่ทันทันทีทันทีที่ finish เอาสองทางขึ้นไปลองได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตเราไม่ได้อยู่แค่งานที่มัน perfect ที่สุด อะไรที่เราเห็น potential ลองเลยหย่อนไปบนออนไลน์ ลองพูดคุยกับเขาเลย อะไรใช่ไม่ใช่ค่อยดึงอันนั้นขึ้นมาใช้นะคะ แล้วให้สนุกกับการที่เรา experiment และกล้าทำไม่ต้องไม่ต้อง stick ว่าเฮ้ยต้อง perfect เท่านั้นถึงสามารถออกไปคุยกับ consumer ได้ เพราะ consumer ตอนนี้เปิดรับมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน enjoy กับการเปิดโลกใหม่ๆ ให้กับ consumer ที่หลากหลายนะคะ แล้วก็วันนี้ consumer เองเขาพร้อมที่จะรอที่จะพูดคุยกับแบรนด์ แต่เราต้องให้พื้นที่เขา เราต้องเข้าถึงแล้วก็เข้าใจเขานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ